เหตุผลน่ะที่คนเรียนภาษาอังกฤษทั้งชีวิตไม่ได้ผลเลย เพราะหนึ่งเรียนภาษาเนี่ยถ้าคุณไปนั่งเรียนแบบอะไรย่อยๆยำๆ grammar อะไรไม่ไม่ได้ผลหรอกนี่เป็นเหตุผลที่คนเรียนภาษาแล้วมันไม่ได้ผลเพราะไปเรียนย่ำย่อยยำยำแล้วก็กลัวกันแล้วก็แบบกลัวใช้ผิดโน่นนี่ เพราะเขาไม่เคยต้องใช้มัน เขาไม่ได้เรียนสิ่งที่ใช้ และไอ้สิ่งที่ใช้ก็ไม่เรียน ปรากฏว่ามันก็เลยไม่เก่ง พอไม่เก่งปุ๊บ ก็เลยมาคิดว่าตัวเองไม่เก่งภาษา ซึ่งมันไม่จริง มันเป็นความผิดของคนสร้างหลักสูตร มันเป็นความผิดของการวิธีการสอน และมันเป็นความเข้าใจผิดของคุณเอง จริง ๆ มันไม่มีใครในโลกนี้ไม่เก่งภาษา เหตุผลที่ สาม ที่คนเรียนภาษาอังกฤษเราไม่ได้ผลเพราะอะไร หรือเรียนภาษาอะไรก็ตามแล้วไม่ได้ผล เพราะเขาไปอ่านเรื่องที่แม่งไม่น่าดู เรื่องที่ไม่มีใครสนใจอายกตัวอย่าง ตอนผมเรียนภาษาอังกฤษเขาเอาเรื่องอะไรมาอ่านให้ให้อ่านรู้ป่ะ ข่าวเก่าๆ ข่าวธุรกิจเก่าๆ ใครจะไปสนใจแล้วเอาแบบยากๆเลย ยากสุดๆเลย คือหนึ่งเราไม่สนใจ พอไม่สนใจปุ๊บมันไม่อยากอ่าน แล้วสองมันเป็นข่าวเก่า พอไปข่าวเก่าปุ๊บเราไม่อยากอ่านแล้วสามศัพท์ยากเกินไปก็ไม่อยากอ่านอีก ตอนนี้เนี่ยพอไปเจอหนังสือที่เรียกว่าหนังสือสองภาษา อันนั้นแหละที่ทำให้การเก่งภาษาของผมเนี่ยเก่งขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะ ด้านหนึ่งเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ ด้านหนึ่งเป็นภาษาไทย ด้านภาษาไทยเนี่ยให้คุณอ่านก่อน สมมุติว่า I will persist until I succeed บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าแปลว่าอะไร ก็มาที่นี่มันตรงกันเลย ฉันจะยืนหยัดจนสำเร็จ ผมจะพยายามให้ paragraph แต่ละ paragraph มันตรงกัน แต่คุณเห็นป่ะมันมีช่องว่างเยอะทำไม เพื่อที่คุณจะรู้ว่า อ๋อ เฮ้ย ฉันกำลังอ่านถึงตรงนี้ มันทำให้คุณรู้เห็นความสัมพันธ์ของมัน และคุณจะเข้าใจ grammar โดยธรรมชาติ นี่เป็นการเรียนภาษาที่เจ๋งที่สุดที่ผมเคยเห็นมา